สวัสดีครับ วันนี้ ผมวัสสึกิ่งทองก็พามาชม ที่นาของพี่วันชัยนะครับผม เมื่อก่อนเป็นข้าวดีดเยอะนะครับ มาตอนนี้ออกรวงแล้วครับผมเป็นข้าวหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เนี่ยครับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากำลังออกรวงเลยครับผม ต้นสูงสวยงามดีครับไม่ล้มนะครับแข็งแรงดีครับผม ข้าวดีด ไม่มีเลยนะครับหรือมีก็น้อยนะครับ จากเมื่อก่อน ข้าวดีดเยอะมาก แทบไม่ได้ข้าวเลยครับเมื่อก่อน เกี่ยวข้าวแล้วไม่ได้ข้าวเลย มีแต่ข้าวดีดขึ้นเยอะ พอตอนนี้ได้ย่อยสลายฟาง ตอซังฟางข้าวและข้าวดีด ก็จะ เหลือน้อยครับตอนนี้ มองหาข้าวดีดก็มีอยู่เล็กน้อยแทบไม่เจอนะครับผม แต่ข้าวออกรวงดีงามครับ ที่นาของพี่วันชัย อย่างนี้เลยครับผมธรรมชาติดีมากครับเนี่ยครับแหนแดงครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับ เนี่ยพี่เขาเอาแหนแดงมา ปล่อยไว้ในนาครับ ตัวนี้สร้างโปรตีนสร้างไนโตรเจนได้ดีมากเลยครับเนี่ยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ถ้านาใครทำแบบนี้ได้ในสุดยอดเลยนะครับเนี่ยแหนแดงครับ เป็นอาหารปลาอาหารกบอาหารเขียดได้ด้วยครับ โอ้โห แจ๋วเลยครับผม น้อยนักที่จะมีคนเอาแหนแดงมาปล่อยลงที่นานะครับผม โอ้สมัยแต่ก่อนแล้วถ้าแหนแดงตัวนี้ถ้าปล่อยให้น้ำแห้งปั๊บแล้ววันหนึ่งข้างหน้านะครับ ที่แหนแดงตัวนี้ มันย่อยสลายจะกลายเป็นปุ๋ยเป็นไนโตรเจนชั้นดีชั้นเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยปรับสภาพดินได้ดีมากเลยครับ โอ้แพร่กระจาย ทั่วนาเลยครับ มีเฉพาะนาของพี่เขานะครับอันนี้นาคนข้างๆเขาไม่มีนะครับเนี่ย เนี่ยครับไม่มี จะมีเฉพาะนาของพี่วันชัยครับผม แหนแดง สุดยอดครับแหนแดงนี้ เดี๋ยวจะล้วงมาให้ดูนะครับ เนี่ยครับผม แหนแดง เป็นอาหารปลาก็ได้ เป็นปุ๋ยก็ดีครับไนโตรเจนสูง ผมเคยเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับ ผมเคยเพาะขยายพันธุ์โดยซื้อ เอ่อกระชังนะครับ กระชังพลาสติกมาแล้วก็ เอาแหนแดงไปหนึ่ง หนึ่งกำมือครับ ในกระชังเราจะใส่น้ำไปประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็เอาขี้วัวไปหว่านลงไปให้แบบปรับสภาพน้ำหรือก็ให้เป็นปุ๋ยนะครับ หว่านให้ทั่ว บางๆ แล้วก็เอาแหนแดงลงไปโยนใส่กำมือหนึ่งอาทิตย์เดียว กระแพร่กระจายแบบโอ้โหเต็มกระชังเลยครับ ต้องตักขายครับ กิโลละเก้าสิบเก้าบาทตอนนั้น อันนี้ข้าวครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องข้าวให้ฟังนะครับ ข้าวพี่วันชัยก็ ใบเขียวตั้งดีนะครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ห้าโมงกว่าๆครับผม ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตก บรรยากาศดีมากครับ เย็นๆครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ ข้าวหอมมะลิของพี่เขาครับ กำลังออกรวง แทงยอดออกมา ยังเป็น เกสรอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ เกสรยังไม่หล่น น่าจะประมาณสักวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวถึงตอนนั้นจะมาดูว่าพี่เขาจะได้กี่ตันนะครับผม นาของพี่เขาตรงนี้เป็นนา ทดลองใช้เทนเดอร์นะครับ เมื่อก่อนคือมีข้าวดีดเยอะ ทีนี้ก็เป็นแปลงทดลองที่กรมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอาไว้เป็นแปลงทดลองให้ชาวบ้านแถวนี้ดู สองไร่ครึ่งครับนาพี่เขา ผลปรากฏว่าตอนนี้คือข้าวออกรวงได้ เกือบทุกต้นเลยครับ ข้าวดีดแทบไม่มีเลยครับผม อันนี้อย่างที่เคยอัดคลิปไปเมื่อ ช่วงที่ก่อนทำนาครั้งแรกบอกให้พี่เขาหมักหมักไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน หมักเทนเดอร์นะครับ แต่ พี่เขา ใจร้อนครับ ห้าวัน หมักได้ห้าวันก็มาทำเทือกหว่านข้าวเลย วันนั้นก็ยัง กลัวอยู่เลยว่า เอ๊ะ ข้าวดีดมันจะตายไหมนะ กลัวว่าข้าวดีดมันจะขึ้นมาแบบเยอะ แล้วทีนี้เดี๋ยวจะเสียชื่อน้ำยานะครับ เดี๋ยวจะทำให้คนอื่นเขาจะมองว่า อ้าว เทนเดอร์ไหนว่าหมักข้าวหมักข้าวดีดแล้วตาย ทำไมข้าวดีดขึ้นเต็ม แต่พอ มาดูแล้ว เออ มันโอเคครับ ไม่มีข้าวดีดเลย นะฮะ ห้าวันเองนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดแก๊สไข่เน่านะครับ เพราะว่าฟางแล้วก็เมล็ดข้าวที่ตกค้างในดินเนี่ย ในนาเรา อาจจะเปื่อยแล้วทำให้เกิดเป็นแก๊สไข่เน่าได้นะครับ ผมอาจจะ คงต้องทิ้งหมักทิ้งไว้เป็น เจ็ดถึงสิบ วัน หรือถ้ามีข้าวดีดเยอะต้อง สิบห้า วันเลยครับผม อ่าโอเคครับ วันนี้เดี๋ยว ขอจบเพลงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้า วันที่เก็บเกี่ยวหรือก่อนหน้านั้นที่ออกรวงเป็นรวงสีทองแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม แหนแดงขึ้นเต็มเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ถ้านาใครทำได้แบบนี้นี่ แนะนำให้ทำนะครับ ถ้ามีน้ำอย่างนี้เอาแหนแดงไปหว่านลงเลยครับ จะช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้กับข้าวได้ดีมากเลยสุดยอดครับ โอเคครับผม วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม